ควรจะทำประกันไว้อย่างน้อยๆสักเท่าไหร่สำหรับเรื่องโรคร้ายแรงตามประสบการณ์ที่เราเจอมาจริงๆเนี่ย
ก็อยากให้อยากให้มีไว้ใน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 นั่นนะคะอยากให้มีติดไว้อะไม่ใช่ว่าจะจะจะทำแต่ไอ้รักเข้าโรงพยาบาลเบิกรักษาค่าพยาบาลอย่างเดียว
อือฮึ ครับ
อยากให้มีมีติดไว้ในในในกรมธรรม์นั้นด้วย
อือฮึ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะโรคร้ายแรงเป็นเป็นเยอะมากเป็น
ครับ พี่เอกพี่นิดคิดว่าจำนวนเงินที่ควรจะเตรียมไว้สำหรับเรื่องโรคร้ายแรงเนี่ยอย่างน้อยๆควรจะมีสักกี่ล้านในฐานะที่มีประสบการณ์ตรงเลยนะ
เป็น ซื้อกรมธรรม์เหรอคะ
เตรียมการไว้สมมุติว่าเตรียมเงินสำรองไว้รักษาโรคร้ายแรงเนี่ย
อืมอ๋อ
สักกี่ล้านดี
โอ้เขาถ้าถ้าอย่างมะเร็งเนี่ยคีโมทีนึงไม่ใช่น้อย
อือฮึ
ถ้าถ้ายอดที่เคยถามถามพวกที่เป็นมา
ครับ
เหมือนกัน
ๆเขามีแต่หลักล้าน
หมดหลายล้านเหมือนกันนะ
หลายล้านเท่าไหร่บ้างพี่เอก
ใช่ค่ะ เป็นล้านสองล้าน
ก็ สี่ห้าล้านก็มี
อืม
สี่ห้าล้านสี่ห้าล้านนี่หมายความว่าที่คำถามนะ
ครับ
แต่ที่มากกว่านี้ก็
มี
ได้ยินว่าบางคนเนี่ยต้องขายทรัพย์สินเพื่อมารักษาใช่ไหม
ใช่
ครับ
เป็นเงินเยอะนะ
เยอะ
ถึงสิบล้านไหม
ต้องได้ลาออกอย่างเงี้ยเหมือนแบบข้าราชการก็ลาออกอืม
บางเจ้าก็เกือบถึงเหมือนกัน
บางเจ้าก็เกือบถึงเพราะนั้นถ้าแบบ
ครับ
basic basic คือพื้นฐานเลยเนี่ยอย่างน้อยควรมีสักสองสองสามล้านหรือว่าควรมีสักกี่ล้านดี
ใช่น่าจะประมาณ
ตามความเห็นของพี่เอก
ก็อยู่ที่ประมาณสามสี่ล้าน
สามสี่ล้านนี่ควรมีไว้เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้าน
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น